ถามทุกวันไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อค่ะ
แล้วถามผิดๆด้วยนะ ว่าไง
อ่า พรรคใหม่อะค่ะได้ยินดีกับพรรคใหม่หรือยังคะ
พรรคอะไรนะ
รวมไทยสร้างชาติอะค่ะ
ทำไมอ่ะเราต้องไปถามไทยสร้างชาติจะมาถามผม
ท่านแสดงความยินดีไปแล้วหรือยังคะ ตั้งพรรคใหม่
เขาเปิดจะไว้ยังอ่ะ
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ว่าไป ก็เดี๋ยวขอบคุณนะที่อุตส่าห์เตือน
ค่ะ ท่านรองขามีข่าวว่าในอนาคตท่านนายกรัฐมนตรีจะไปนั่งในตำแหน่งสำคัญของพรรครวมไทยสร้างชาติอะค่ะ
ไม่รู้ จะไปไหนแล้วนายกก็อยู่กับผมนี่แหละ
อ๋อ
เออ
ยังไงก็อยู่กับพลังประชารัฐ
อยู่กับผมนี่แหละ
เรามองยังไงคะที่ เขาบอกว่าเป็นการตั้งพรรคสาขาของพรรคพลังประชารัฐอะค่ะ
โอ้พรรคพลังประชารัฐมีสาขาเยอะแยะไปหมดเลย คุณก็ถามไปเรื่อย ถามไปเรื่อย ไม่มีอะไรจะถามแล้ว
ถ้าเกิดว่ารวมไทยสร้างชาติอะค่ะคือตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาแล้วมันจะเป็นพรรค ที่แย่งคะแนนกันกับพลังประชารัฐไหมอะคะ
ไม่มีนะไม่พรรคพลังประชารัฐไม่มีให้ใครแย่งหรอก
ค่ะ
นะของเรามีตัวอยู่แล้วนะ
ท่านคะตอนนี้การแข่งขันสกก็เริ่มที่จะมีการเปิดตัวกันคึกคักในส่วนของพลังประชารัฐจะมี
ก็เปิดตัว50คน
ค่ะมีความมั่นใจว่าเราจะได้หลายเขตไหมคะ
ถ้าไม่ส่งคือถ้าผมไม่ส่งก็ไม่มั่นใจก็ส่งก็ต้องมั่นใจใช่ไหม
ค่ะ
ธรรมดา
ค่ะ
ส่งได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ประเมินไว้สัก
ก็แล้วแต่ประชาชน
ประเมินไว้สักกี่เก้าอี้คะ
ฮะ
ประเมินไว้กี่เก้าอี้คะ
ไม่ประเมินอ่ะประเมินไม่ได้
ถึงขั้นว่าท่านจะลงไปช่วยให้กำลังใจ
เขาห้ามเขาห้าม
ค่ะ
เขาห้ามแล้วคุณจะมาให้ผมไปติดคุกอีกเหรอ
ไม่แล้วค่ะ และในส่วนผู้ว่าตอนนี้มีน่าสนใจมีน่าสนับสนุนบ้างไหมคะดูแล้ว
สนับสนุนทั้งหมดนะ
ค่ะ
เพราะยังไงก็ต้องทำงานกับรัฐบาลอยู่แล้วทุกใครได้มาก็ต้องทำงานกับรัฐบาล
ค่ะ
แนวโน้มท่านนายกจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไหมคะ
ไม่มา จะไปไหนอ่ะ
เป็นแคนดิเดตนายกอย่างเดียว ดัน
ก็มาทำไมผมอยู่แล้วมาทำไมอ่ะ
เผื่อจะเรียกคะแนนเสียงประชาชนได้มาก
โอ้ ก็รู้อยู่แล้วคุณรู้อยู่ป่ะคุณรู้อยู่ว่ารู้ก็อยู่ว่าอยู่นะ แล้วคุณถามไหวถาม
ค่ะ
ท่านนายก